อุ๊ยขยี้ต่อมจิ้น พระนางร่วมช่องคู่นี้เค้าควงกันไปเที่ยวต่างประเทศ เพราะความที่มีผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกัน แถมกำลังจะมีละครด้วยกันเรื่อง เพราะรัก โมเมนต์คู่กันเลยมีมาให้ได้ลุ้นได้จิ้นถี่ๆสำหรับคู่ของเจมมาและไพรินลดาล่าสุดยกกลุ่ม รวมทั้งผู้จัดการไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกันซะด้วยงานนี้แฟนๆแห่จิ้นกัน โดยพี่อาผู้จัดการส่วนติวได้แคปชั่นไว้ว่า Work and Travel มาเที่ยวและทำงานและมาขายงานและมาเป็นเพื่อนน้องทำเอกสารและมาพักผ่อนและมาเดินและต้องมา ดิสนีย์และคนไทยน้อยมากและวัดคนโล่งมากและตอนมาเหมือนจะยากและกฎระเบียบเยอะมากและพอมาจริงไม่ยากเท่าไหร่ โอ้และทำครบทุกอย่างทั้งงานทั้งเที่ยวและเหนื่อยมากและสนุกมากและจะมาอีกและใกล้กลับแล้วและเจมกลับทีหลัง และจบนะ